สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านมา ชิมชมทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้วันอยู่ที่สวนแสงสว่าง สองสี่เก้าเก้า ของคุณครูวิราชกองแก้ว ซึ่งน้องกุลบ้านซำขี้เหล็กได้มาจำหน่ายทุเรียนภูเขาไฟ ตอนนี้ โปรโมชั่นพิเศษกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เพราะว่าทุเรียนภูเขาไฟ ปีนี้มีราคาค่อนข้างสูง เพราะว่า อากาศเปลี่ยนมากทำให้ทุเรียน ได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ วันนี้วันก็จะพาท่านมาชมกับ เจ้าของสวนนะคะ
จ้า
คุณกุล
นี่ คนตัดอยู่จักสิได้หลายปานไหนเพราะว่าออเดอร์เยอะ
ค่ะพอดีว่า <laughs> กำลังรับออเดอร์อยู่นะคะ แล้วก็มาดูทุเรียนภูเขาไฟไปพลางๆก่อน
บ่บ่สิได้หลายปานนั้นเพราะว่าพอต้องตัดอยู่
ทุเรียนภูเขาไฟก็จะม
แล้วรอบนี้ให้แขกีทางไกลก่อน
ก้นที่ค่อนข้างแหลมแบบนี้นะคะ
อ่า
ตอนนี้ทุเรียนลูกที่
ราคาบ่
น้องกุลขายก็
แพงอยู่
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะคะ
ร้อยเจ็ด
ที่น้องกุลบอก เพราะว่าลูกสวยๆก็จะจำหน่ายไปหมดแล้ว
แมน
ตอนนี้ก็จะเหลือทุเรียนที่
จ้าจ้า
ไม่ค่อยสวยมากแล้วนะคะ มาลดราคาพิเศษ มาพบกับเจ้าของร้านนะคะ น้องกุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะถามนิดนึงว่าน้องกุลทำทุเรียนภูเขาไฟนะคะ มากี่ปีแล้วคะ ที่บ้านซำขี้เหล็ก
ประมาณสามสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ เป็นรุ่นแรกไหมคะ ที่เอาทุเรียนมาลง
เป็น รุ่นที่สองจ้ะ
อ๋อ รุ่นที่สองเหรอคะ
ค่ะเพราะว่ารุ่นแรกน่ะเพิ่นปลูกประมาณสามปีก็ได้ปลูกน้ำเพิ่นที่หลัง
ค่ะ อ๋อ สมัยก่อนนี่ที่ซื้อกันในเขตตำบลพลานเนาะ
จ้ะ
กิโลยี่ห้าสามสิบ
ยี่สิบห้า
สามห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
อ่า <laughs> จ้า
ยังได้ทานอยู่ <laughs> แล้วสิบปีขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาประมาณ บางปีสองร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
เคยได้ขายไหมที่งานเงาะทุเรียน
เออบ่ได้บ่ได้ขายจะย่างหลายกับสองร้อย
ที่ทุเรียนลูกใหญ่นะพรีเมียมอ่ะ
ค่ะ
ห้ากิโลหกกิโลกิโลสองร้อยเนาะ
จ้ะได้ได้แมนครับ อ่า
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบปีนี้ได้สองร้อย
ค่ะ ทำไมลดราคาล่ะคะเมื่อกี้
มัน
ไม่สวยแล้วเนาะอ๋อค่ะ
มันบ่สวยปอกแป๊กจ้ะ
เห็นว่าทุเรียนภูเขาไฟนี่จะดูเป็นแบบนี้เนาะ สุกแหลมใช่ไหม
<laughs> จ้า
เนาะ ส่วนมากเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ
อ่า
อันนี้สุกหรือยังคะเนี่ย กลิ่นหอมแล้วนะ
พรุ่งนี้จ้ะ
อ๋อ สุกพรุ่งนี้
ค่ะวันนี้ถ้ากินกรอบก็กินได้
อ๋อ เป็นอะไรฮะ กรอบนอกนุ่มในอยู่เหรอ
จ้า
อ๋อค่ะ จะถามน้องกุลว่าทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย ปลูกยากไหม ดูแลรักษายากไหมอ่ะ
ยากค่ะ มันประกอบกับอากาศน้ำต้องอากาศต้อง
อืมค่ะ น้ำ
มันหนาวแห้งร้อนแห้งก็มีผลกระทบกับ
น้ำพอเพียงไหมตอนเนี้ย
น้ำพออยู่จ้ะ
น้ำเยอะอยู่เนาะ
จ้า
อ๋อ ปุ๋ยยา
ปุ๋ยยาก็เยอะ
เนาะ ลงทุนเยอะมากเลยเนาะ
<laughs> จ้ะลงทุนเยอะ
ก็คือลงทุนบางท่านก็บอกโอ้ลงทุนหลักหลายแสนเนาะ
จ้าหลายแสนแมน
ปีหนึ่งอ่ะใช่
จ้า
สองสามแสนไม่พอเนาะ
บ่พอจ้ะ
ใช่ บางท่านบอกอุ้ยขายได้เป็นล้านก็จริงแต่ว่าไอ้ที่เราลงทุนไปเนาะ
อ่า ทุนเยอะจ้ะ
ได้เกินครึ่งต่อครึ่งเนาะ บางครั้งปุ๋ยจะเยอะกว่า
<laughs>
<laughs> เนาะ
เออถ้าปีได้มันก็ได้อยู่
ค่ะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยดอกเนาะ
ปีนี้ มาปีนี้ไม่น้อย
ค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก
จ้าร้อนมากบานนี้ก็ช่วงดอกบาน
ค่ะ ค่ะ
บานก็ถือร้อนแน่
ค่ะ
รุ่นสองก็ถือฝน
ค่ะ
ก็เลย
พายุอีกเนาะ บางท่านโดนพายุด้วย
อ่า พายุเยอะ
แล้วปีนี้ซ้ำขี้เหล็กโดนพายุไหม
โดน แต่ว่า
บางสวนใช่ไหม
เกือบเกือบสิทั่วๆไปโดนจ้ะ
แต่ของน้องกุลไม่โดนเนาะ อ๋อ โดนไปเยอะไหม
ประมาณสี่ร้อยกิโล
โอ้ เยอะเนาะ
จ้ะ
แล้วมาทำอะไรตอนนั้น ทุเรียนดิบอยู่ ใช่ไหม
ทุเรียนตอนนั้นก็มันบ่มันแก่ยังบ่จัดจ้ะ
อ๋อ แกยังไม่จัด
ก็ได้ทิ้งทิ้งซื่อๆ
ค่ะ แล้วตอนนี้เหลือกี่ลูกที่มาลดราคาล่ะคะเนี่ย
แล้วหกลูก
หกลูก จะกลับเลยไหม หรือว่าขายต่อ
ก็จะจะขายจนค่ำนั่นแหละจนหมด
อ๋อค่ะ กิโลละร้อยหกสิบบาท
โลร้อยหกสิบค่ะ
อ่า ลูกนี้กินวันไหนคะ
กินวันจันทร์
กินวันจันทร์ส่วนมากทุเรียนภูเขาไฟก็จะเป็นไม่ค่อยสวยเนาะ
ค่ะ ไม่สวยแต่
ตูดแหลมๆทุกทุกอันเนาะ
อ่า
ทุกต้นนะ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็มี
บางต้นก็มีกองเนาะค่ะ
อ่า มันจะมีทุกต้นเนี่ยที่ไม่สวยอ่า
ค่ะ
บางต้นก็ที่สวยครึ่งหนึ่งบ่สวยครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อืม แต่ตอนนี้ก็คืออย่างตัวนี้ได้ประมาณเกือบสองกิโลนะลูกนี้เนาะได้อยู่เนาะ
จ้า ได้อยู่จ้ะ
อืม ก็คือลูกหนึ่งตีไปเต็มที่สามร้อยกว่าบาท
สามร้อย
ค่ะ ถ้าใครมีสวนทุเรียนได้ว่า ขอโทษนะคะ <laughs> ได้ยินว่าจะมีเงินหรือว่ามีตังค์จริงไหมอ่ะ ที่เขาพูดกัน
มันก็ มีกับตามอาชีพอื่นน่ะจ้ะได้เยอะก็ลงทุนเยอะ
แต่มันเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมทำสวนทุเรียน
เหนื่อย เหนื่อยแห้ง
ได้พักผ่อนบ้างไหมอ่ะ
กับพักอยู่จ้ะก็คือมันเป็นงานอิสระเขาเจ้าของอยากพักมือได้ก็พัก
จ้า แล้วทุเรียนนี้ต้องรดทุกวันเนาะ
วันเว้นวันค่ะ
วันเว้นวัน แต่ถ้าทุเรียนยังเล็กคือต้องทุกวันเนาะ
ค่ะ เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะแต่บางท่านก็รดทุกวัน
เป็นจ้ะก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าใคร ถ้าแรงงานเยอะเฮาก็รถทุกมือก็ได้แต่ว่า
อ๋อจ้ะ
คือถ้าแรงงานบ่เยอะ คือของอันพูดนี่ก็บ่เยอะคนงานบ่เยอะก็ต้องได้หดสวนหม่องนึง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ไปอีกแปลงนึง
ค่ะแล้วไฟเดือนหนึ่งนี้เยอะไหม
นี่นะ
กี่พันได้ประมาณโดยเฉลี่ย
ถ้ารวมทั้งเบิดนั่นจ้ะมันมีอยู่สามแปลง
กี่ไร่ทั้งหมดของน้องกุลนะคะ
สิบสิบห้าไร่จ้ะ
อ๋อสิบห้าไร่
ก็ตกไปประมาณอยู่สี่พัน
สี่พันกว่าบาท
ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือไม่ปลูกอย่างอื่นแซมไปเนาะเพราะว่าทุเรียนโตแล้วเนาะ
โตแล้วจ้ะก็สิมีปลาหนึ่งนั่นสิมีมังคุดแซมอยู่จ้ะ
อ๋อจ้ะ อ๋อมังคุดปีนี้โลเท่าไหร่น้องกุลว่า
โลละห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาท
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่แต่ก็บ่เยอะคือเก่านั่นล่ะเพราะว่ามันอยู่ในต้นทุเรียนที่ที่ใหญ่แล้วนะ
ก็ อ๋อค่ะ
ปลูกพร้อมกันกับทุเรียนมันก็ใหญ่พร้อมกันกับบ่ฮู้จักว่าสิตัดอันไหนออก
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็คือปลูกมาเต็มที่น้องกุลทำสวนทุเรียนนี่กี่ปีได้ถึงปีหกสี่เนี่ย
สามสิบแล้วล่ะ สามสิบละ
สามสิบปี
สามสิบกว่าอีก
ลงหมอนทองอย่างเดียวไหม
ที่แรกนั้นมีพวกมะนี่นำจ้ะแต่ว่าปีนี้มันโค่นโค่นทิ่ม
อ๋อมันไม่ออกผลหรือว่าไงคะ
มันมัน ออกแต่ว่ามันมันต้นใหญ่แห้งเอาบ่ได้
อ๋อค่ะเข้าใจเนาะ
เออทำยากจัดการยากก็เลยโค่นแมน
ค่ะ มันขึ้นยากเนาะอ๋อต้นสามสิบปีมันก็ยาก
จ้ะใหญ่มากพวกมะนี่นี่สิเป็นที่ว่าเฮ็ดง่ายแต่ว่าก็เอายากลูกน้อย
ค่ะ แต่ไม่ค่อยนิยมเลยเนาะเขตขุนหาญเนาะเพราะว่าลูกมันเล็กแล้วราคามันไม่ค่อยได้เนาะ
เออ ลูกเพิ่นสิน้อยเออ แม่นบ่คุ้มค่า
แล้วเม็ดมันใหญ่เนาะ
เออ
ที่ไปซื้อวันนั้น
<laughs> บ่คุ้มบ่คุ้มแต่ว่าก็มันก็แซ่บเด้มันก็แซ่บไปคนละอย่าง
<laughs> นะ ค่ะ อร่อยแต่มันเนาะมันเล็กมันราคามันไม่ค่อยได้เหมือนทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟเนาะ
อ่า จ้ะ จ้ะ น้ำหนักก็บ่ได้แล้วนะน้อยน้อย
จะ ค่ะ อ๋อ
ก็เลย
ทำมาสามสิบปี
จ้ะ
ก็คือ สวนทุเรียนเนี่ยคือต้องทำใจเนาะบางปีเจอพายุบางจีเอ้ยโทษนะคะบางปีเจอฝนแรงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
บางทีเจอน้ำท่วมเราจะแก้ปัญหายังไงน้องกุลวะ
อ้าว ก็บ่มีแนวแก้แล้วก็ไปตามสภาพอากาศ
เนาะอากาศเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
อ่าแล้วแต่ เอออากาศเป็นไป
ค่ะ
เฮาเนี่ยปรับตัวนำมันน่ะนะ
ค่ะค่ะ
เฮาก็เฮ็ดสิเฮ็ดแบบเก่าๆเดิมๆก็บ่ได้คือมันร้อนแรงเฮาก็เพิ่มน้ำถ้าหนาวก็เพิ่มก็น้ำอีกคือเก่า
อ๋อต้องใช้น้ำทุกอย่างเลยใช่ไหมอ๋อค่ะสำคัญสุดคือน้ำ
จ้า น้ำ
แล้วลง submerse ไว้กี่บ่อไหมคะประมาณ
บ่บ่
ค่ะ
สามแปลงก็ประมาณสสามบ่อจ้ะ
อ๋อสามแปลงสามบ่อขุดสระ
แต่ว่าก็ขุดสระอ่าขุดสระพักพักน้ำ
กี่สระคะประมาณสิบห้าไร่อ่ะ
สิบห้าไร่นี่มันสิเป็นแปลงมันบ่บ่ต่อกัน
ค่ะ
เป็นแปลงคนละที่มีแปลงหนึ่งที่ยังบ่มีบ่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปั่นจากน้ำหดปั่นจาก ใต้ดินหดเลย
อ๋อค่ะ
บันสองแปลงนั้นที่มีบ่อ บ่อพักน้ำ
อืม ค่ะ
จ้ะ
แล้วทุเรียนคิดว่ากี่ปีถึงแบบแก่หรือว่าโค่นอะไรได้ยินมาไหม จะใช้เวลากี่ปี
มันมันบ่มีก็แล้วแต่จ้ะว่า
ถึงไหมห้าสิบปี
ถึง
ทุเรียนนะ
จ้ะถึง
อ๋อค่ะ
บางต้นนั้นถ้าว่า
เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้รายละเอียดเนาะ
จ้ะเฮาก็ปลูกไปแต่ว่าส่วนมากถ้าว่าเฮาดูแลดีๆจักดีส่ำไหนเฮาก็เอาเต็มที่ต้นปลูกใหม่ก็ตาย
ค่ะ เนาะ อาจจะห้าหกสิบปีเนาะเพราะว่าทุเรียนมีอายุยืนเนาะที่ได้ยินข่าวมาเนาะ
จ้ะประมาณนั้น ค่ะ ค่ะแต่ว่าเป็นเป็นพืชที่ว่าเลี้ยงเลี้ยงยาก
ยากเนาะบางจังหวัดยังปลูกไม่ได้เลยเนาะ
ยากจ้ะ เออ
แต่ว่าในเขต
ยากยากมาก
อีสานเรานี่มีที่ศรีสะเกษกับจังหวัดอะไรอุบลเนาะ
อุบลจ้ะ
ที่พอปลูกได้เนาะน้ำยืนเนาะใกล้ๆตรงเนี้ยเนาะ
จ้ะน้ำยืนก็
ถ้าเป็นดินทรายได้ไหมดินทุ่งนาไม่ได้เนาะ
อำเภอเดชมีอยู่ส่วนหนึ่ง ก็ตามที่เพิ่นไปปลูกก็คือบ่บ่ได้เด้ล่ะบ่ติด
เห็นแถวบ้านเขาปลูกก็ไม่ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะแถวตำบลพลานบางท่านปลูกในทุ่งนาน่ะ
แต่ว่า อ่า
จ้ะ
อันปลูกบนเขาปลูกบนเขานั่นก็ได้อยู่
แถวห้วยจันได้เนาะถ้ามีน้ำเนาะ
จ้ะได้ อ่าแต่ว่าเราคนที่ปลูกอยู่หันต้องดูดูแลเพิ่มเติม
มากกว่าดินแดงเนาะมากกว่าดินภูเขาไฟสองเท่าเนาะ
เยอะ จ้ะเพิ่นว่าเออ จ้ะ
เพราะว่าทำทุเรียนเห็นไหมคะว่าทำยากมากก็คือน้องกุลเนี่ยมีประสบการณ์ประมาณสามสิบกว่าปีและเป็นเจ้าของสวนเองสิบห้าไร่การทำทุเรียนภูเขาไฟก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าลงทุนค่อนข้างสูงเนาะเป็นหลักล้านเลยอะ
เพิ่นว่า จ้ะ จ้ะ
กว่าจะถึงจุดนี้ได้และค่าปุ๋ยค่ายาก็เป็นหลักแสนขึ้นเนาะต่อปี
จ้ะ แม่น
และต้องดูแลรักษาก็ค่อนข้างเยอะ
เยอะ
บางครั้ง <laughs> ทุเรียน
เออคือ
บางปีมีโรคลงเนาะ
จ้ะ
มีไหมช่วงเนี้ยสามสิบปี
มีมีมี
ส่วนมากเป็นโรคอะไรอะเชื้อรา
เป็นเชื้อราต้นอันเชื้อ
ตรงโคนต้นหรือว่าตรง
ตายเองต้นต้นก็ตาย
อ๋อตายเองยืนตายใช่ไหมอ๋อเป็นเพราะอะไรคะ
ยืนตาย บาง บางต้นนี่ก็มันสิมา
หนอนเจาะหรือว่าเป็นพวกอะไร
รากเน่ารากเน่า
อ๋อโคนรากเน่า
อ่ารากเน่าโคนเน่า
อ๋อจ้ะแล้วยอดที่ว่าบางท่านก็เป็นพวกอะไรใบด่างอะไร
พวกการทูบพวกการทูบ
ต้องทำอะไรบ้างคะรักษายังไงอะ
ก็ ฉีดยานั่นแหล้วพ่นยา
อยู่ไหมพ่นอยู่ไหม
ก็เทื่ออยู่ก็อยู่
จ้า
แต่ว่าก็ต้องดูแลไปตลอดอ่ะ
เนาะแต่ช่วงนี้ร้อนมาก
อ่า
ต้นมีปัญหาอะไรเยอะไหมคะที่สวนช่วงนี้อากาศร้อนต้องให้น้ำเยอะขึ้นไหม
มีก็ ค่ะช่วงนี้มันมีลูกก็ให้น้ำเพิ่มเป็นเป็นเพิ่มขึ้นจ้ะ
สองเท่า อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าอันนี้เขาก็ใส่ปุ๋ยพ่นยาไปธรรมดา
อ๋อจ้ะเพราะว่าทุเรียนบางท่านน่ะเห็นว่าไปปลูกเป็นอินทรีย์อะไรไม่ได้กินเนาะที่ว่าเนาะ
บ่ได้ ได้มันก็บ่บ่คุ้มค่า
ไม่มีผลผลิตเนาะเพราะว่ามัน
มีก็มันผลตอบแทนถ้าคือ
ออก ออกน้อยเนาะใช่
คือปีหนึ่งนี่เฮามีอาชีพเดียวก็คือขายทุเรียนเฮาสิไปเฮ็ดอินทรีย์นั่นมันเป็นไปบ่ได้
จ้า ค่ะ มันไม่ได้เนาะ <laughs> ขนาดเคมีเอาเกือบไม่อยู่เนาะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
จ้ะ
ให้กำลังใจกับช่วงนี้คนที่โค่นยางมาปลูกทุเรียนอะไรคะรุ่นน้องที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ
อ้าวก็สู้ๆแล้ว
เนาะ
สู้ต่อไป
<laughs> ค่ะเห็นบางท่านบอกโอ๊ยจะไม่ไหวแล้วนะ
เออ เออมันเป็นมันเป็นอาชีพอันไหนก็คือสิว่ามันมีอุปสรรคเบิดทุกอาชีพมันล่ะจังได๋เราก็สู้
ลงทุนเยอะมากเหลือเกิน จ้า เนาะค่าค่าน้ำค่าไฟปุ๋ยยา
ๆจ้า จ้า
และแรงกายแรงใจบางท่านเนี่ยถึงกับต้องไปนอนเฝ้านะทุเรียนตอนนี้เนาะเพราะว่า
เออ แม่นหาย
ก็มีพวกขโมยเหมือนกันเนาะบางครั้งเนาะ
ขโมยมีจ้ะ
หายไปก็ค่อนข้าง บางสวนก็เยอะหน่อยเนาะ
เยอะเยอะจะเยอะ
ดูข่าวเห็นไหมทาง
เออ
จังหวัดจันทร์อะไรแถวโน้นก็มีเยอะกับเราเนาะ
เออ บ้านเฮาก็มี
บ้านเราก็มีเนาะ
ทุกวันนี้ก็ยังมี
แต่ว่าเอาไปไม่ได้เป็นเยอะเป็นคันรถใช่ไหมแบบ
เป็น บ่บ่จ้ะบ่ประมาณห้าลูกสิบลูกจังซี่
หายไปแบบ ต่อต้นเหรอ
บ่ต่อแปลง
หรือว่าทั้งสวน
ทั้งสวนถ้าไปเห็นไว้ก็แต่ว่าเอาเอาบ่เยอะ
อ๋อเข้าใจ
ประมาณถ้าว่าสวนหนึ่งก็ถ้าว่าเยอะเพิ่นก็ประมาณร้อยกิโล
โอ้ก็เสียดายเหมือนกันเนาะใช่ก็ต้องระวังเนาะชาวสวนเนาะ
จ้ะ จะได้แนวเฮ็ดมาทั้งปี จ้ะ
ก็ต้องไปนอนเฝ้า ค่ะวันนี้ก็น้องกุลให้ประสบการณ์เพราะว่า ปลูกทุเรียนอยู่ที่บ้านซำขี้เหล็กเนาะมาประมาณสามสิบปี
ค่ะ
แล้วน้องกุลมี
ค่ะ
เบอร์โทรอะไรไหมตรงเนี้ยที่จะบอกให้ส่งเคอรี่ไหม
อ๋อ ส่งค่ะ
ไม่ได้ส่งไหม
แต่แต่ไม่ค่อยไม่มีเวลา
อ๋อค่ะเข้าใจ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะขายตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ไม่ได้ส่ง
กับกับกับที่บ้าน
ค่ะ
บางทีเขาก็ไปซื้ออยู่สวน
ค่ะ แบบไปตัดเอาเองเนาะเขาเลือกเองเนาะส่วนมาก
ขายส่ง จ้า จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็คือ อยู่ในช่วงของโรคโควิดระบาดรอบสามเนาะ
จ้า
ทำให้ คนที่มาเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเนาะเพราะว่าจำกัดคนที่ไปสวนด้วยเนาะไม่เกินกี่คนนะ
บ่
เขาไม่ให้ไปเยอะเนาะ
บ่บ่ให้ไปเยอะค่ะเป็นขั้นรถหนึ่งกับประมาณสิบครอบครัว
ค่ะ เนาะต้องแยกกัน
ครอบครัวหนึ่งจังซี่
ใช่ค่ะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
จ้า
ก็คือตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังมาอยู่แต่ว่าจำกัด จำนวนคนไม่ให้เข้าไปเยอะเหมือนสมัยก่อนค่ะ
ค่ะ จ้า
วันนี้มันขอบคุณน้องกุลมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะที่ให้โอกาสนะคะที่
ค่ะ
ได้มา แนะนำประสบการณ์เนาะค่ะเจ้าของสวนทุเรียนภูเขาไฟบ้านซำขี้เหล็กนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>